สวัสดีครับ มื้อนี้ลูกหลานน้ำมนต์เวียงจันทน์สิพามาเที่ยววัดผาซ่อนแก้วครับ ไปกันเลยครับ
ไปย่างขึ้นไปนะลูก
ย้านเกิบเสีย
ไปย่างก่อนเลย สั่วสิย่างขึ้นมาฮอดวัดจ้า จอดรถไว้ข้างล่าง โอ้ย เมื่อยกับหม่อง มาฮอดแล้วก็งามคักจ้า เดี๋ยวสิพาไปชมบรรยากาศในวัดเด้อจ้า
โบวี่ก็ย่างขึ้นมาคือกันครับ เมื่อยคัก แม่บ่รู้ว่ามันมีทางขี่รถขึ้นมา แม่พาย่างขึ้นมา โอ้ เมื่อยลงไป หัวแต่ฮอด หัวแต่รู้ว่ามีทางขี่รถขึ้นมาแหม
คุ้มค่าบ่กับการย่างขึ้นมาโบวี่
คุ้มค่าครับ
มองลงข้างล่างขากะสั่นจ้า สูงคัก วิวก็งามงามจ้า พระพุทธเจ้าห้าพระองค์จ้า
โบวี่พาเฮ็ดบุญต่อยอดต้นโพธิ์ทองครับ สาธุ สาธุครับ มีฮอดของเล่นให้เด็กน้อยเล่นนำครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ
มองอยู่ตั้งนาน
เนาะ นึกว่าตอนแรกนึกว่าเป็นรูปปั้น
รูปปั้น
นกยูงตัวจริงนั่นน่ะลูก
ทำไมมันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
มันไม่บินเลย ตอนแรกนึกว่าเป็นรูปปั้น
ไปให้แม่หน่อยลูก เจ๊กจ๋า
มันไม่กลัวคนน่ะ
ให้ มันไม่กลัวคน <laughs> ไม่กลัวเลย
มันมองหน้าให้ด้วย